นี้วันที่27เดือน6ปี2568เป็นวันที่58ที่ข้าราชกรในชั้นกรธนบุญเดงขอทั้งหลายเสียงตื่นตัทยาพระสุภพระภิธรรมตราร่างๆถวายเช่นพระบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาใจยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ถวายขอทิศของข้าราชการตรงต้ขอ,ของอมั่นมีสติเดิอดได้มีธมาที่จดจอ่อใน่ความขายันธนั้นในสุวนหนึ่งต้ไม่ึกนเธอบทที่หนึ่ง ห้งกรมาสมทโภพวาพุทธทางังวันตังกับตัวเทมีสว่าขาโตพะขวตาธงโมทำมัน้สตาหมีดุปฏิปันโนพะขวโตสาวสังโคสังฆังธรรมะมีบทที่สองห้างกมมามทโภตเือนนพโตคุณเองกีเท้าเมืนานมีว่ามีหีจัดทิสศกทิ่สติยาวชีวะหังพุทธทงทำเมืองสังฆังเจนันคะโต ผู้ใช้มือถนันตะยังทำมังเจลามีสุทินาบทที่สมตมันตาจะกวาเวูุอัตตาขจิตุเทวตาตัธรรมมุนีวาันสาสนันตูเตอขโมกทางะเคกาเมตุเปทีสิสะตเตจันตุเคอิมานีทีปลทีจะกาเมตุน,าานัขันเกโหตุกิเคเตภูม่าจะยันตุเทวะเชาื้อเทวิถีนยัส์คันธพนาคา เด็นทันตาทันที้ยังไม่ไ้ววัจนังเสทุโมเมตุนันโตธรรมะโสนาคาโรยัมพุทันตาธรรมะโสนาคาโรยัมพุทันตาธรรมะโสนาคาโรยัมพุทันตาบทที่4ี่นะโมตัสสะคโตอะหะโตสมมาสัมุทธนโมตัสสะพควโตอะหะโตสมมาสัมพุทธนะโมตัสสะพคโตอะหะโตสมมาสัมพุทธ บทที่ห้าพุทธัเซือนังขามีธรรมังเอนังาีสังฆังเือนังามีทูติยมปีพุทธังเืังมีติยปี่ธรรมังเืนังามียมปี่สังฆังเซือนมีบทที่หกนัเม่นังอัพุทโธเมื่นังว่างไอเจนสัจวนสิมโหตุสุปา นถิมิเตอนังอัมโมมเตอรนังวเวเทนาสัจโตเชนะตถิมโหตุตุปทานาถิมิเตอรนังอันยังสัมคงมิเตอรังวาเวเทนัสัจโตเนะตถิมหตุสุปทาบทที่เจ็ดพุทธังน้เมรัตนะพุทธเตอร์เตังทำเมืงน้มร่ตนะพุทธเตอรวิสุธีสาวังหังคังน้เมรัตนะพุทธตัดสุสีวัทิธิเอตังน้เม่เตวะตนะโมเตนังยกวะหังสัมมาธรรมโมเสิตังตัวัตถุวิเีตัมพุตัง อโยยานยุยตคุณะโยเขวะสัพพะวันตังอัสุมิตายังหิปิตเถวะยจถาติทันเทเอกังวินาติตตอิสมัตส,สังขเวนาโมเกกธทาตทิจัตยูนจัตปะตุภูตังคัมพีระยานตายังอัติทุสัทังบินโยหิปันทิตตัชเนหิวินวิทันยารูปังโลกัมหิเกหิตจัต กัทัตจุประรับพนิยังเกสันติชุถิวิธิตังคุณกายายายานามิหิเกวชนาตายาตุตวิธิตมปีสมุป,ปัสะตังมณิสิทธาประสาททานังปุญญติการ้รมาสมุตธรรมณนุกญภูมังทุขาปมุตินังมุขะอาังคตานัง ปูชาเหตุสุปะมังพี่ปูชนยยังนิพพานสัตฉิกกยาุปัสสนิสัยัตถังสัมมาเิเรสัมมารัสสทธานะติธิยาจาสาธูหิตอัตถะกุทะเวกุปปะเสว่ิยังปาณนหิตจะปิตานังขมามันี้ยัมเมวาตัรรมาตังเสือตังนางเถือนังขัตัมห้า นติงท่วงคณะเนสุนัมสมานาปูเชมาจาปิสัสตังสุปสันณจิตตาตถาลุปริยาใจย,ยาสัทาตาจาปุญเยนนตถาสุกะเตนะสุขีพระเวมูเตเชนตัดสัจจะปัตถาปีสุวัโโติโหตูโยเจทะธรรมวินยัยยมหิตป,ประมาณน้ผูโต โลกุตระพิทิมโยนิยโตตุโพชังตัดโสปนิสยาจะย,ยายอายามปิโฮตุวัตถุตเยปริจิตโตตุปะสาตกาโลบทิแปย 8. โยจากุมาโมหมะมะปะคัดโทตามังพุทโทตุขโตว,วิมตุตโตมาวะตุปะสาวินิโมจยันโต ปาเปติเขมังชนะตังยิเนอย,อยังพุทธังเวนตังเกียสาธารามีโลกัสณนาทันจัวินายกัจจตันเตคาสาเตยเกษิโหตูสับพันตวายจาวิญญาสัมสเนตูตธรรมโมทโชโยโยวิยะตัสสะสัตถูทักษสสิโรกัสสวิสุทธิมัคคังญ,ญญาณิโกธรรมะรทวัสสารี ตาวะโหสันติเกอตุกินโนธรรมวเวนตังเถระสารมามีโมหะปะทาลังอุปสันตะทาหังตันเตชะถาเตชยะติทิโหตูสัพพันตะายะตะวินาตะเมนตูสัทธัมมะเตนาตุขตตะตาลุโคโยโกลกัสปาปุปปะเกวะสัจเจตาสันโตทุยังสันติวิโยชกุชา สวาขาตธรรงมังวิธิตังเจอโรตีตังขังวันตังเสียศาน้ำมะมีพุทธ,ธานุพุธทธังสมัสสีตะรจิตถึงตันเตชตาเตชยะติทิโหตูตับพันตวายยาจวินาสเม,ม,มตตูบทที่เก้หานโมอะห์โตสัมมาสัมพุทธสสะนมัยไม่มะจินโนมโนมอุตตมะธรรมมัสสสวัสดิ์ขาตะสีวันเตนิธา นโมมหาสังขสาติวิธุธานิสุทธาเสียทิทิโนนโมโอมาตายาวัตสัตตันยัสสะสาทุกังนโมโอมาตตกาตีตัสสัตสัตวุยยัสสปีนโมกาปภาเวนะวิคัตขันตุปทวานโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา โมกาวัสสะตเตชินะวิธิมุขโมิเตฆวาบทที่สิบเอวังเมตตังเอกังตมยังภะควาตะเกตุวิหังาัติกับเหล่าวัตถุทั้นี้นะฮะวันนี้มห,า,า,มหาตาพิฆูตังเขนสัสติจิปจจัมเมตหิตพิฆูตเตนิสกับเพเหวะหันเตหิตั้าขหิจารกุกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันยิบิตาหตุนติภะควันตังทัตนายาพิฆุตังคันจา อดโตปตุนังพิทาวาตัดจิการังเทวานังอ,อิตะโโหติอดยังโขปภควาสกเกาาตุวิหารติกับปีละวตัตถุติมิมหาวเนมหัตาพิภุตังเขนัตติยิปตะมิทิพิภุปตะมิทิสเพเหวะหันเตหิทัตติจัโรกาถาตุหิเทวตาเยปุเยนัตันิเบตาหุนติะควันตังทัตนาญาภูตังขันจา ยันนูนะไม่ยังปีเยนะปรควาเดนุปปัสังขเมือยามะปัตสังขมิตวาปัจโตตันติกปัเจกะอาถาพาเตยยมาตีอาตโคตาเทวตาเสยยะถาปินามาเพราวาปุริโสสัมเมตังวาภาหังภาษาเอยะะภะษาตังวาภาหังสมิเตยยะเอวเมวาสุทาวาเสสุเทเวสุอันเตหิตาปัจกโตปัวโตปะตวหังสุอาตโคตาเทวตาปัจุตังอัตวาเทวตาเอกมันตังอาถังสุเอกมันตังทิตาโค เอกาเทวตาภมโตตันติเกมังคาถังอภัสร์มหาธรรมโยคุณนัตุนิเทวกายาสมาคตาอาคตังหามังธรรมะตสยังญทะคิเวตาเยวะปาราชิตตสังคันติอะกาภูวาเทวตาภมโตตันติเกมังคาถังอภัสร์ตันตระพิฆวาสมาถังสุจิตตังอัตโนอุทุกข์ับมืงกังสุขสีวะเนตานิสเหตตวะอินทิญาณิวะอันติปันติตาติ อัโคอัปปาเทวตาภูวโตสันติเจติมังคาทางอภัสติกิตวะสีวังติตวะปารีทางอินทิขีวังโอหัดจักมามิชาจตเตจะรันติสุดเท้าวึ้นมาจะขุดเตาจุดทันตาจุดสุนาคาคติอัโคอัปปาเทวตาภูวโตสันติเจติมังคาทางอภัสติเตกิพุทธังเสือนังตาสีนาเตชมิตัสติอาปะยาภูมิปะหายามพุนุสังเทหังเทวกายัง ภูยิปโวเวสันติจิตสุขโภควาภิคุอามันเตภิเยปุเยนะภูยิโวยเทวตัสุโกรกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนุนตึงตาขาขะตังทัตนายาภิคุสังขัญนตเยปิเตภิโวยาเทศอลกตมุานังหันโตตมมาตมุทาเตสัมปิเทวันตานังเอตละมาเยวะเทวตาสันนิเบตาเหตสุเตยถาปิไม่หังเอตละหิเยปิเตภิโวยภูยสันติอันนาครับ ตัพุทธานังหันโตสมมาสมพุทธาเตสัมปิทวัวันตานังเอตระไมเยวะเทวตาสันนิเบตาภวิสันติกเตยุธาปิไมหังิเตระหิอาทิศามิทิโคเวเทวกายานังนามานิทิตเตยุทธามิทิโคเวเทวกายานังนามานิเทยุทธามิทิโคเวเทวกายานังนามานิตัณตุนาถาสทุกข์นาติโฑถาพาสิสามิเต เอวังพ ate, Pokémon, ันเตติโขเตภิกขุภพะโตปัจจ ah e. enfin, ัโตสุงเพฆวาเอตถโะจักเตโอกัมมุกตะตาไมยะธาภุมมาตธาสิตาเยติตาที่ข้าพเจ้าปฏิตตตาสมาตาปุถุสีหาวัตถินาโลมะหังสัตถ์สัมพโนโหทาตัมตขาสุทาวิปัสสนน้ำเวนาวิวาพุญโยปัจจสติยะทวาวเนกับยาวัฏเวตโตะมันติยัสตธาสากเกตเนโกเกเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานอาถาภิกขเวเตจะอาจตปปุมรหิตตัวพุถะสัสนันเตยสัมปัตุระหูยานังอัมรุษานัทัสนังอภิเกตตตักมัตขุงทัศสังอสัตถาเดินตังเอเกตัสัสานังอัมรุษานัมมัทขุงอภิเกนันตักมัถขุงทิสาสภามุตังอุขุงตจัสภังพิญญาแยงวังวัติโตานาจักุมา ตัโตอะมัติยิตัดาตาเกตัเสนเตเทวัคายาพิจันตาเตวิชานาถพิโกวีโวหังคิตตัจิตต์ิชื่อห็นโนบุกโสตตัสสหัสสาวยขาภุมมาแตเพื่อวัวาปิดที่มันโตทุติมันโตวันเวันตัวญาติสติโนมูทธมนาพิจามุพิูนังสมิงวันนั้นฉักสะหัสสาเหมาวัตายะขาณานัตตมุนโนอิที่มันโตทุติมันโตวันเวันตัวญาติสติโนมูทธมนาพิมุพิขูนังสมิงวันนั้ง ตาที่ว่าติสหัสสายยขานานัตวันนี้หนอยที่มันโตทุติมันโตวันนวันตยักั์สิโนมูทรมมาะพิจมุนอคขูนังถึงจิงวันนั้นอีเตเตตติาสหัสสายยิขานานัแต่วันนี้หน่อยที่มันโตทุติย์มันโตวันนวันตยัสั์สิโนมูธรมนาะพิจมุนพคขูนังสุติมันนั้นไม่สามปิจาาปฏิจัสสายขานานัแต่วันนี้หน่อยที่มันโตทุติมันโตวันนัวันตยัสั์สิโนมูธรมนาะพิจมุนพคขูนังถึงิงวันนั้น กมพียวอชาคิโกเวปุลนัสักนือนังพุญโยนังสัตตสสัยขันงประยุปาติกุมพโวอาชาคิโกตปะาข้าสติวมนังปุวิมันจัทิสังวาชาคตรโถปัสสาสติกันธัพานังอธิปติมหาวาชายะติโตปุตตาปิตตัสสัพโวหิทันนามาเมื่อขัเพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันทั้มันโตยะสัสินโนมุทัามนาภิกรรมเพื่อุนังถึงนังนั ข้าทีนั่นจักรที่สังวาทาวิรุฬหโธตปัสสติคุมพันธนัอาที่ปฏิมหาราชายติิโซปุตตติตตสัพระโวินท่านนำมาเมื่อเพือิทธิมันโตทุติมันโตวันนั้นวันโตยะตัสสิโนโมทัมนาือการมุงพิฆูนังสึติงวันนั้นปัจจุมันจักที่สังวาทาวิรูปโคปัาสตินาคานังอาทิปติมหาราชายติิโซปุตตติตตาพระโวินท่านนำมาเมื่อหเพื่าอิทธิมันโตทุติมันโตวันนั้นวันโตยะตัสสิโนโมทัมนาคพิการมุงพิฆูนังน ปุตตวันจัดที่สังว่าทากุเอตปตะต,สติสแตขนนักธิปติมหาอาชายติิโตปุตตาปิดตตาเพื่อโวยท่านนำมามหาเพื่อที่มันโตชุติมันโตว,วานาันน้นมันโตยติตุนมุท่านมานาพิกมุที่กูนังจ,งจ,งจึงมนเงนปุ๋ยมาที่ถังทัตอโถทักกีนเนอาเวิ้นก